ชื่อนีค่ะ ก็ขายมาที่นี่เกือบสิบปีแล้วล่ะค่ะ พอกลับมาเปิดเนี่ยมันปิดไปสิบกว่าวันขายไม่ได้เลย คือลูกค้านี่กลับมาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เอง ซึ่งเราก็แบบโอ้แย่มากตอนนั้นเตรียมใจเลยค่าเช่าเดือนนี้ไม่มีแน่ <laughs> คือยอดมันหายไปเลยไง ตอนแรกก็ไม่รู้จักหรอกว่า เอ เอ็ม อี คือเรารู้แค่ว่าเขา เฉพาะผู้ประกอบการไม่คิดว่าเขาจะให้รายย่อยอะไรเงี้ยก็ช่วยได้เยอะค่ะ ก็คือเอามาจ่ายค่าเช่าเลยอันดับแรก เพราะว่าเดือนนั้นขายไม่ได้ไม่พอไม่พอจ่ายค่าเช่า ก็ต้องขอขอบคุณ SME Bank นะคะที่ได้ ได้ช่วยเหลือเข้ามาตรงนี้นะคะ ก็คือก็ทำให้พวกเราที่ได้ผลกระทบตรงนี้ก็สามารถที่จะดำเนินธุรกิจต่อไปได้